ครับผมสวัสดีครับลุงพร้อม ครับเปิดไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบสี่ นะครับเมื่อวานนี้ที่หอประชุมมหาวชิราลงกรณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครนะครับก็กำลังลุ้นกับลูกหลานนะครับแต่ที่แน่ๆนะฮะประกาศแล้วตอนนี้นี่ Champ of the Champ สภานักเรียนของโรงเรียนนาว่าพิทยาคม โดยท่านผู้อำนวยการบัญชายี่สารพัฒนะครับอ้าวยังไงนะครับตอนนี้นี่โซเชียลมีเดียลุงพร้อมครับสามารถที่ติดต่อข่าวสารรวดเร็วเหลือเกิน เขตพื้นที่ทุกเขตนะครับเขามีเว็บไซต์แล้วก็มีที่ประกาศผลนะครับยังไงก็ตรวจสอบดูผลนะครับการแข่งขันทุกรายการทุกประเภทก็แล้วกันนะครับมาที่ทางสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพชีวิตเยาวชนหรือว่าสสคได้มีการแถลงข่าวคลี่ตารางชีวิตครูไทยในหนึ่งปีเสียงสะท้อนจากครูที่นักปฏิรูปต้องฟังโดยดร.ไกรยศภัทรวาทนะครับซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญนโยบายด้าน เศรษฐศาสตร์การศึกษาของสสคบอกว่าจากการวิจัยเรื่องกิจกรรมภายนอกชั้นเรียนนะที่กระทบต่อการจัดการเรียนการสอนของครูโดยการสัมภาษณ์ครูที่ได้รับรางวัลครูสอนดีทั่วประเทศนะครับพบว่าในหนึ่งปีนะครับมีจำนวนวันเปิดเรียนสองร้อยวันหรือว่าหนึ่งปีการศึกษาซึ่งครูต้องใช้เวลากับกิจกรรมภายนอกชั้นเรียนที่ไม่ใช่การจัด ที่ไม่ใช่การจัดการเรียนการสอนถึงแปดสิบสี่วัน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยกิจกรรมนอกชั้นเรียนที่ครูนะต้องใช้เวลามากที่สุดสามอันดับแรกก็คือการประเมินของหน่วยงานภายนอก สี่สิบสามวันต่อปีการจัดการแข่งขันทางวิชาการ ยี่สิบเก้า วันและการอบรมที่จัดโดยหน่วยงานภายนอก สิบ วันทั้งนี้หน่วยงานประเมินที่อยากให้ปรับปรุงมากที่สุด <laughs> แน่นอนครับก็คือสมศ ซึ่งช่วงนี้นะครับหลายโรงเรียนนะกำลังเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะรับการประเมินภายนอกอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคุณครูเห็นว่าโรงเรียนต้องมีอิสระในการบริหารจัดการทุกๆด้านนะครับและที่สำคัญครับควรคืนครูสู่ห้องเรียนนะครับอ่าอย่างก็เป็นข้อรับฟังที่ทาง สำนักงานปฏิรูปนะครับจะต้องไปรับฟังแล้วก็ประมวลผลเพื่อที่จะเสนอข้อคิดที่ดีที่สุดนะครับมาที่ข่าวเขตพื้นที่สปปนครพนมเขตหนึ่งนะครับแจ้งไปยังผู้อำนวยการทุกโรงเรียนบอกว่าทางสปปนครพนมเขตหนึ่งได้แจ้งให้โรงเรียนในสังกัดทุกโรงเรียนนะครับได้แจ้งข้อมูลจำนวนนักเรียนชั้นป สาม ปกติตาบอดเลือนลางเพื่อใช้เป็นข้อมูลในการจัด ทำจำนวนแบบทดสอบ เอ็น ที ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็มีหลายโรงเรียนนะครับที่ยังไม่ส่งจำนวนนักเรียนก็ขอให้ตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ส่งเขตพื้นที่นครพนมเขตหนึ่งภายในวันนี้นะครับ สิบสอง ธันวาคมเรื่องของบำเหน็จบำนาญนะครับเพื่อนครูของเราพลาดไม่ได้นะครับ วันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับสิบห้าธันวาคม ที่ห้องประชุมหนองบึกตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาเป็นต้นไปดูกำหนดการแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับตอนเช้าก็จะมีการชี้แจงหลักเกณฑ์การกลับไปใช้สิทธิ์ ตามพระราชบัญญัติบำเหน็จบำนาญ แล้วก็มีการบอกแนวปฏิบัติในการสมัครของผู้มีสิทธิ์กลับไปใช้สิทธิ ตามพระราชบัญญัติบำเหน็จบำนาญข้าราชการปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ที่สำคัญหลังจากฟังองค์ความรู้แล้วนะครับเพื่อนครูจะมีการแบ่งกลุ่มคำนวณเพื่อประกอบการตัดสินใจอ้าวอย่างนั้นยังไงนี่วันจันทร์นี่พลาดไม่ได้นะครับคุณครูที่ต้องการนะครับส่วนเขตพื้นที่นะครับเมื่อวานนี้เจริญพรคำจางก็พูดไปแล้วเขตหนึ่งเขตสองวันนี้เขตสองก็เช่นเดียวกันนะครับก็แจ้งผู้บริการทุกโรงเรียนนะครับจะมีแนวปฏิบัติบอกแนวต่างๆเกี่ยวกับการรับบำเหน็จบำนาญ ประมวลผลแล้วนี่ประมาณยี่สิบกว่าหน้านะครับคุณครูก็สามารถที่จะไปศึกษาองค์ความรู้ได้ที่เว็บไซต์ของสพปนครพนมเขตสองหรือหรือหรือ ไปประชาสัมพันธ์หรือว่าไปขอความคิดเห็นนะครับจากกลุ่มบริหารการเงินและสินทรัพย์นะครับดร.พัชรพงษ์ทัศศรีนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนอุเทนวิทยาคารนะครับบอกว่า กีฬาพระธาตุท่าอุเทนเกมนะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ธันวาคมนี้นะครับที่สนามกีฬา โรงเรียนอุเทนวิทยาคารนะครับเป็นการเรียกว่าเป็นการแข่งขันกีฬากีฬาระดับอำเภอนะครับทั้งหมดสี่สิบสี่โรงงานนี้พิธีเปิดวันที่สิบแปดนะครับวันที่สิบแปดธันวาคมโดยท่านดร.สมชอบนิติพจน์ นายกอบจนครพนมน่ามาชมมาเชียร์มากนะครับเพราะว่าท่านพัชรพงศ์บอกว่าการแข่งขันกีฬานี้จะแข่งแบบถนนคนเดินเลาะเลียบริมโขง โดยเฉพาะนายกการแก้วมาศนะครับนายกเทศมนตรีท่าอุเทนมีสนามฟุตซอลสวยๆแล้วก็ได้มาตรฐานนะครับไปชมไปเชียร์กันนะครับทางอำเภอศรีสงครามก็เช่นเดียวกันนะครับสิบห้า สิบหกวันจันทร์วันอังคารนี้ กีฬาอำเภอศรีสงครามที่โรงเรียนบ้านภูกระแตนะครับปิดท้ายข่าวนะครับวันนี้ท่านผู้ในการสุเทพวิลาจันทร์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาขมิ้นประธานกลุ่มโรงเรียนเครือข่ายนาขมิ้นโพนบกนาในก็บอกว่าวันจันทร์นี้นะครับก็จะเปิดกีฬาเช่นเดียวกันนะครับ ที่สนามกีฬาโรงเรียนบ้านดอนยางทุ่งน้อยนะครับของท่านผู้บริการปิยะพงษ์พลเศรษฐ์งานนี้ท่านดร.สมชอบก็มาเป็นประธานอีกเช่นเคยครับลุงป้อมครับสวัสดีครับ
สมชอบที่ก็ได้เดินสายนะครับเพราะว่าครูบาอาจารย์ชอบเวลาท่านไปเปิดนะครับท่านจะช่วยเหลือด้วย <laughs> ก็คนมีน้ำใจนะคนเข้าใจในปัญหาก็เป็นอย่างนี้นะเอากีฬาหลายที่นะสำหรับกีฬาสีกีฬา ภายในกีฬาเครือข่ายนะครับอย่างพลทองหนองย่างวันนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นที่นางงามใช่ไหมอ่ะก็หลายที่แล้วครับแต่ถ้ายังไงครับครูบาอาจารย์หลังจากที่เสร็จการแข่งขัน
อ่าต่อเติมห้านาทีนะครับก็ก่อนที่จะถึงตรงนั้นนะครับก็ ยินดีกับโรงเรียนนาวาพิทยาคมเด้อนะครับน้องมณีรัตน์น้องมรัตน์น้องเต่าน้องเต่าเนาะทีมงานนาวาพิทยาคมสุดยอดท่านผู้บริการบัญชา นะครับลุ้นทุกทีมทุกรายการที่ไปแข่งขันนะครับทางเว็บได้เลยนะฮะ มงคลที่สามสิบสี่ นะครับนิพพานะสัจฉิกิริยาจะ การทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน ทำให้แจ้งนิพพานผลาญสังโยชน์ตรวจตราโทษ ธาตุขันธ์มันฝึกถอน เอาอรหัตมัคคญาณ เพราะ เผารานร้อนดับทุกข์ร้อนนิพพานสำราญนัก ท่านพระพุทธ ท่านพระพุทธโฆษาจารย์นะผู้รจนาคัมภีร์พระสุดพระวิสุทธิมรรคท่านเป็น พระอรหันต์ขั้นปฏิสัมภิทาญาณท่านอธิบายการระลึกถึงพระคุณพระนิพพาน โดยท่านยกบาลีแปดข้อไว้เป็นแนวเครื่องระลึกดังจะนำบรรยายไว้เป็นอุปกรณ์เครื่องระลึกดังต่อไปนี้ บาลีปรบนิพพานแปด หนึ่งก็คือมัทนิม มัท นิมะ มัทโนแปลว่า พระ นิพพานย่ำยีเสียซึ่งความเมามีความเมาในความเป็นหนุ่ม และเมาในชีวิตโดยคิดว่าตนจะไม่ตายเป็นต้นให้สิ้นไปจากอารมณ์ คือคิดเป็นปกติเสมอว่าชีวิตนี้ไม่มีอะไรแน่นอนตายแน่ๆโลกนี้ทั้งสิ้นมีความชิบหายเป็นที่สุด สองปิปาสวินโยแปลว่าพระนิพพานบรรเทาซึ่งความกระหาย คือความใคร่ กำหนัดยินดีในกามคุณห้าได้แก่รูปเสียงกลิ่นรสและถูกต้องสัมผัส สามอานยสุมัคคโตแปลว่าพระนิพพานถอนเสียซึ่งอะไรในกามคุณห้าหมายความว่า ท่านที่เข้าถึงพระนิพพานก็คือมีกิเลสสิ้นแล้วย่อมไม่ผูกพันในกามคุณห้าเห็นกามคุณห้าเหมือนเห็นซากศพ สี่วัตตูปัจเฉโทแปลว่าพระนิพพานตัดเสียซึ่ง วนะสามก็คือกิเลสวัตตะ ได้แก่ตัดกิเลสได้สิ้นเชิง ไม่มีความมัวเมาในกิเลสเหลืออยู่แม้แต่น้อยกรรมวัตตะก็คือตัดกรรม อันเป็นบาปอกุศลวิปากวัตตะคือตัดผลกรรมที่เป็นอกุศล ตัณหักขโยวิราคะนิโรแปลว่าพระนิพพานคำนั้นถึงความสิ้นไปแห่งตัณหาตัณหาไม่กำเริบอีกมีความหน่ายในตัณหา ไม่มีความพอใจในตัณหา อีกดับตัณหาเสียได้สนิทตัณหาไม่กำเริบขึ้นอีกได้แม้แต่น้อยหกวิราโคเจ็ดนิโรโทแปด นิพพานัง แปลว่าดับสนิทแห่งกิเลสตัณหาอุปาทานกรรมอำนาจทั้งสี่นี้ไม่มีอำนาจจะให้ผลกับท่านที่มีจิตเข้าถึงพระนิพพานแล้ว ได้อีก ตามข้อปรากฏว่ามีเพียงหกข้อความจริงข้อที่หกท่านรวมไว้สามอย่างก็คือตัณหักขโยวิราโคนิโรโท ข้อนี้รวมไว้ซึ่งเสียซึ่งสามข้อนี้แล้ว ทั้งหมดจึงเป็นแปดข้อพอดีท่านลง ในแบบว่าแปดตามท่านความจริงเมื่อท่านจะรวมท่านก็จะน่าจะเขียนไว้ว่ารวมหกข้อก็จะสิ้นเรื่อง เมื่อท่านได้บรรยายเขียนไว้ในรูปแบบต่างๆมาอย่างนี้ก็ดำเนินตามท่าน เพราะท่านเป็นอรหันต์สิ้นกิเลสแล้วพระนิพพานตามในบาลีทั้งแปด แม้ข้อใดข้อหนึ่งก็ตามความพอใจแต่ท่านก็แนะไว้ในที่เดียวกันว่าบริกรรมนิพพานังนั่นแหละดีอย่างยิ่ง ภาวนาไปจนกว่าจิตจะเข้าสู่อุปจารฌาน โดยที่จิตระงับนิวรณ์ห้าได้สงบแล้ว ถึงอุปจาถึงอุปจาฌานเป็นที่สุด กรรมฐานนี้ที่ท่านกล่าวว่าได้ถึงที่สุดเพียงอุปจารก็เป็นเพราะละเอียดสุขุมและใช้อารมณ์ใคร่ครวญเป็นปกติกรรมฐานนี้จึงมีกำลังไม่ถึงฌาน อานิสงส์ที่ใช้อารมณ์ใคร่ครวญถึงพระนิพพานนี้มีผลมากเป็นปัจจัยให้อารมณ์ ให้ละอารมณ์ที่คลุกเคล้าด้วยอำนาจกิเลสและตัณหาเห็นโทษในวัฏฏะ เป็นปัจจัยให้แสวงหาทางปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ อันเป็นปฏิปทาไปสู่พระนิพพานเป็นกรรมฐานที่นักปฏิบัติได้ผลเป็นกำไร เพราะเป็นปัจจัยให้เข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าได้สบาย เพราะท่านผู้ปฏิบัติจงสนใจในกรรมฐานกองนี้ให้มากๆและก็แสวงหาทางปฏิบัติให้เข้าตรงต่อพระนิพพานมาปฏิบัติท่านมีโอกาสเข้าสู่พระนิพพานได้อย่างไม่ยากนัก เพราะระลึกนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์นี้เป็นองค์หนึ่งในองค์สามของพระโสดาบันที่ว่าท่านก้าวเข้าไปเป็นพระโสดาบันหนึ่งในสามของ พระองค์โสดาบันแล้วเหลืออีกสองต้องควรแสวงให้ครบถ้วน คือต้องลดละเลิกตัดความอยากออกไปเพราะความอยากทำให้ยาก อยากจึงยากยิ่งอยากก็ยิ่งยากหยุดอยากยากก็หยุด ความอยากมันเป็นตัณหานะครับเราตัดเสียได้เราก็หลุดพ้นจากกองกิเลสไปนะครับ <laughs> ได้ฟังธรรมในสิ่งที่ไม่รู้นะครับก็ทำให้เราได้บุญกุศลนำกันเนาะพี่น้องเนาะเอาด้วยความรักและปรารถนาดีจากผมเจริญพรคำจารย์พร้อมพันธ์กุลภาสมพงษ์อุมะวันขอบคุณครับสวัสดีครับ